The Heroes of Newerth.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ต่อยอดจากคลิปคราวที่แล้วนะครับ นานแล้วครับผมคลิป Item Nullfire Blade นะครับ เนื่องจากผมไปเห็นTop 10 ของ channel YouTube channel หนึ่งนะครับ สามารถใช้ Item Nullfire Blade นี่แก้ slow ของแต่ละตัวหรือใบ้ได้นะครับเนี่ยผมจะมายกตัวอย่าง หลักๆนะครับ ให้เห็นชัดๆตัวนี้ครับ Slither นะครับ slow ครับเนี่ยแก้ได้ครับผม นี่นะครับ ไว้แข็ง นี่ก็แก้ได้เหมือนกันครับ นี่ slow ของ Electrician ก็แก้ได้ครับ ใบเหมือนกันครับ บอมของมันก็แก้ได้ครับผมบอม ครับ พิษนิ้ว นะครับแก้ได้เหมือนกัน แก้ได้หมดทุกอย่างเลยครับผมจริงๆแล้วถ้าเกิด skill ทุกอย่างรวมกันทีเดียวก็แก้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แก้ได้เหมือนกันนะครับแก้ได้ทุกอย่างเลย ครับ นะครับ ได้เหมือนกันครับ นะครับแก้ได้หมดเลยครับ อันนี้มาครับตีแก้ไม่ได้ นะครับ นี่ครับ แก้ได้ครับ ลองให้ดูนะครับ แก้ได้หมดเลย แล้วผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ผมจะ ฝากลิงก์ของ Nullfire Blade อันเก่าไว้ แล้วก็ Hon Top 10 ที่ผมไปดูมาให้นะครับ ขอบคุณครับ